Ladies and gentlemen, welcome back to the champion มวยไทยตัดเชือก
เอาละฮะเรามาเพิ่มดีกรีความมันกันเลยดีกว่าด้วยมวยคู่ที่สองศึกไทยปะทะฝรั่งเศสรุ่นพิกัดน้ำหนักเจ็ดสิบสามกิโลกรัมครับนักชกในมุมน้ำเงินคนนี้มาจากประเทศฝรั่งเศสสังกัดค่ายพรชิมพลีเจียม
Alright, ladies and gentlemen, introducing your French warrior fighting out of the blue corner. He's running at Porn Chimpli Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for MOHAMADOU DIAKATE. Ladies and gentlemen, introducing your French warrior fighting out of the blue corner. He's running at Pon Chimpli Gym. Ladies and gentlemen, MOHAMADOU DIAKATE.
เรามาดูนักชกจากฝั่งไทยของเรากันบ้างดีกว่านะครับคนนี้มาจากจังหวัดศรีสะเกษสังกัดค่ายโมภูวนานายพลคนขอนแก่นเจียมดีกรีแชมป์มวยไทยตัดเชือกรุ่นพิกัดน้ำหนักเจ็ดสิบสองกิโลกรัม
And his opponent in the red corner, your Thai champion. He representing Sisaket Province. He's running at มาภูมินานายพลคนขอนแก่น Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for สมิงดำฟิล์มกรองแสง Extra Cool. Ladies and gentlemen, introducing your Thai champion. He representing Sisaket Province. He's training at Mo Puwanadai Pon Kon Khon Kaen Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for สมิงดำฟิล์มกรองแสง Extra Cool.
และตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับ TheChampion มวยไทยตัดเชือกเดินทางมาถึงในคู่ที่สองของรายการแล้วครับ รุ่นใหญ่เลยครับในพิกัด เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมครับ ระหว่างไทยกับฝรั่งเศสครับ คู่แรกไทยกับกัมพูชาเราคว้าชัยไปได้แล้วครับจากทางด้านกฤษเพชรเสกการค้าจากพิษณุโลกเดี๋ยวมาดูคู่นี้กันบ้างครับรุ่นใหญ่ครับ ทางด้านมุมน้ำเงินครับสูงชะลูดตูดปอดยอดขุนพลเหลือเกินครับสำหรับทางด้าน MOHAMADOU DIAKATE ครับ นักชกจากฝรั่งเศสในวัยสามสิบเอ็ดปีซึ่งมากับส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะครับ สังกัดค่ายมวยพรฉิมพลีครับที่จังหวัดชลบุรี โดยสามฟอร์มหลังของเขานั้นชนะหนึ่งแพ้สองครับล่าสุดนี่ต้องบอกว่า พลาดน็อกปาฏิหาริย์เลยครับเจอกำปั้นซ้ายของทางด้านฟ้าใสช้างไทยยิมเนี่ยยัดเยียดความปราชัยไปเพียงแค่ยกแรกเท่านั้น วันนี้ครับมาเจอกับทางด้านเจ้าสมิงดำฟิล์มกองแสงเอ็กซ์ตร้าโคครับมาชกในมุมแดงครับตัวแทนจากประเทศไทย จากตำบลไพรครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ วัยเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นครับชื่อจริงชื่อนายจักรพันธ์จันเพ็งครับส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรและสามฟอร์มหลังของเขานั้นชนะรวดเลยครับ ไล่ตั้งแต่วิกเตอร์มาตินจากสเปนซาลัมเดลาวาจากอัฟกานิสถานและล่าสุดชนะอีริกแมชชั่นครับจากเบลเยียมเอาไว้จากสังกัดค่ายมวยมภูวนาในพลคนขอนแก่นครับโดยคุณสหมิตรภูวนา ก็มีดีกรีครับ ที่ใส่มาด้วยนั่นก็คือเข็มขัดแชมป์ของ TheChampion มวยไทยตัดเชือกครับในพิกัดเจ็ดสิบสองกิโลกรัม เป็นเด็กอายุเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดแต่ว่ารูปร่างสรีระ ในเชิงมวยไทยนี่ต้องบอกว่าดีเลยครับ และคู่ถัดไปท่านผู้ชมถัดจากคู่นี้ครับการรีแมตช์กลับมาเจอกันอีกครั้งครับคาใจกันเหลือเกินครับระหว่างธนสิงโตววัฒนะกับจากบุรีรัมย์ครับกับธนอเล็กซานดูบูเบรจากโรมาเนีย อดใจรอเพียงแค่คู่เดียวครับ
มุมแดงนี่มี ทางด้านพลเอกครับคุณลีจิ้ง พลเอกมภูวนานพลคนขอนแก่นครับมาถอดมงคลก็เพิ่งจะชนะเพชรทวีสกิติชัยไปครับ วันนี้มาเชียร์นักชกรุ่นน้องครับพลเอก
เอาละครับท่านผู้ชมครับยกที่หนึ่งครับ มวยใหญ่ก็ต้องใช้กรรมการตัวใหญ่เลยครับ
โอ้นี่นะครับสูงยาวไม่ไม่ธรรมดาเลยครับ MOHAMADOU เข่าในใช้ได้เลยครับนักชกรายนี้ เป็นนักชกต่างชาติที่เหลี่ยมเข่าไม่ธรรมดาครับ
แล้วไม่ได้เก้งก้างนะครับ เอาละครับพยายามจะขยับไล่เข้ามา เกี่ยวได้แม่ตัดก่อนครับแต่ว่าแม่ยังดีที่หลักดีครับทางด้านสมิงดำ
เดินเชือกไว้ทันครับ อ่าแล้วMOHAMADOUเดินหน้าลุยต่อครับ นี่แกเคลื่อนไหวใช้ได้ครับคล่องแคล่วพอตัว กาดสูงแล้วเดินหน้าเข้ามาหาครับ
พยายามจะเขี่ยเข้าไปที่บริเวณพับในครับทางด้านMOHAMADOU อ้าวนี่แหละครับ จดจดจ้องจ้อง ถูกเตือนแล้วครับ นี่ครับตามสไตล์ของเวทีแม็กซ์มวยไทยครับ
กติกาแม็กนี่ต้องให้มวยเดินครับเดินแล้วได้เปรียบ มีเวลาน้อยครับ ต้องเร่งขยันออกอาวุธจ้องหน้าอย่างเดียวไม่มีคะแนนครับ
อะไรครับวงในมาแล้วครับธนาMOHAMADOU อืมแต่ดูครับจังหวะเฉือนศอกขวาของทางด้านเจ้าสมิงดำครับ โอ้ย เกือบไปแล้วครับMOHAMADOU
โอ้นี่แหละครับต่อไปนี่ลอยหน้าลอยตาไม่ได้ครับMOHAMADOU บทเรียนครั้งที่หนึ่งเริ่มมีเตือนมาจากทางด้านสมิงดำครับ
ก็ถือว่าเป็นงานถนัดของทางด้านเจ้าสมิงดำครับใหญ่ๆสูงๆแบบนี้เนี่ยเจอมาหมดแล้วครับพยายามจะงัดด้วยศอกขวาอ้าวสวนมาดิครับโอ้ต้องบอกว่าก็มาสิครับแล้วดูยิ้มครับมา โอ้ยยวนจริงๆครับสำหรับทางด้านโมฮัมหมัดู
นี่แหละครับพอฟันต่อได้แกพอใจผลงานครับ ฟันศอกไปยิ้มไปครับมั่นใจเหลือเกินวันนี้มูฮัมหมัดูเดี๋ยวก็รู้ว่ารอยยิ้มจะถูกยืมหรือเปล่าครับ
สายหน้าของทางด้านสมิงดำแล้วเติมด้วยขวาเกี่ยวได้โมฮัมหมัดูเข็นเข็นทิ้งเลยครับ โอ้นี่แหละครับไถนาแล้วเททิ้งครับ
มาแล้วครับเกมทำท่าจะเดือดครับ พร้อมใจกันเดินแบบนี้ก็ได้ดูของดูดูของดีแน่นอนครับซ้ายมาไม่ได้ครับยังไม่เข้าเป้ามูฮัมหมัดู
เดี๋ยวพยายามจะอาศัยจังหวะแย็บครับ ใส่ลูกยาวเลยครับทางด้านโมฮัมหมัดู <laughs> ต่างฝ่ายต่างเล่นไปที่บริเวณช่วงล่างครับ
ถีบก่อนจากครับมูฮัมหมัดูพยายามถีบขวาสูงครับ สมิงดำยังใจเย็นเอาวางแข้งขวาคืนมา ได้คืนมาบ้างครับแข้งขวางามๆจากสมิงดำ
ครับมีอีกครั้งครับศอกขวาของทางด้านสมิงดำ แล้ววงในดูครับนี่ครับจะตีมาเดี๋ยวเพลินครับ
โอ้โหคุณหลีจิ้งครับเห็นอะไรหรือเปล่าครับบริเวณคิ้วซ้ายมูฮัมหมัดู มีรอยเลือดซิบๆคืนมาออกมาเล็กน้อยครับ
โอ้จนได้เลยครับนี่นะครับ คือแกปล่อยให้ตีครับทางด้านเจ้าสมิงดำดูครับอีกครั้งครับสับได้ไหมยังไม่ได้รู้ทันครับจังหวะนี้ โอ้ต้องรัดแน่นไว้ก่อนครับทางด้านเจ้าโมฮัมหมัดู
นี่นะครับรอให้มูฮัมหมัดู แทงเข่าไปเลยครับหาจังหวะเผลอๆนี่แกสับศอกครับแล้วก็ได้ผลครับ ครับหมดยกที่หนึ่งครับ
The Champion Muay Thai.
โอ้นี่ครับบริเวณหางคิ้วซ้ายครับของทางด้านโมฮัมหมัดูจากิเต้ครับนักชกจากฝรั่งเศส วันนี้พี่น้อยสองคู่เนี่ยตั้งแต่คู่แรกจนถึงตอนนี้เนี่ยแตกทั้งสองคู่เลยครับ
และเลือดตลอดครับ
ประเดิมได้สวยนะท่านผู้ชมครับ แล้วก็หากท่านผู้ชมท่านใดที่เพิ่งเข้ามาติดตาม TheChampion มวยไทยตัดเชือกทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่องสามสิบสี่ในวันนี้นะครับห้ามพลาดนะครับในคู่ที่หกของรายการเนี่ยถือว่าเอกจริงๆครับต่างศึกต่างสายไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่ที่แม็กซ์มวยไทยนำมาจัดได้นะก็คือมรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับจะเปิดศึกปะทะกับธงสยามหมวดวิทิตเชียงใหม่หรือว่าเกียรติทรงฤทธิ์ครับนะครับแต่ว่าตอนนี้ดูคู่สองกันก่อนครับเจ็ดสิบสามกิโลกรัมครับมาถึงก็ควบเกาะในก่อนครับทางด้านมูฮัมหมัดู
นี่นะครับ ฝากความหวังไว้ที่เพลงข่าวครับมูฮัมหมัดู วงนอกนี่อันตรายครับพยายามจับใน สมิงดำตอนนี้ไม่ให้จับง่ายๆครับเตะขวาเข้าไปครับสมิงดำแหมได้ใจจากยกที่แล้วครับเรียกเลือดได้มาหนึ่งแผล
วัยสามสิบปีนะพี่น้อยนะทางด้านโมฮัมหมัดูแต่ดูรูปร่างสรีระมัดกล้ามของเขาเนี่ยเป๊ะจริงๆครับโมฮัมหมัดูอ่ะแล้วครับบิดมาไม่ลงเลยครับ
เหลี่ยมเข่าแกนี่มีพอตัวครับนักชกฝรั่งเศสรายนี้ สมิงดำชิงเดินเข้ามาหาเตะขวาเปิดทางไปก่อน
เล่นไปที่ฐานล่างครับทางด้านสมิงดำ ไล่เข้ามา หมัดแย็บแล้วเสียบครับ อาศัยช่วงเลยครับทางด้านโมฮัมหมัดูแล้วไล่แขนขึ้นมาแต่อย่านานครับนี่แล้วพอนานเนี่ยกรรมการเบรกและแยกเลยครับเพื่อความสนุกของแฟนมวยนี่แหละครับ
นี่แหละครับใช้โอกาสเปลืองครับโมฮัมดู จับในแล้วแทงช้าก็ต้องเดินเบรกเกมเป็นธรรมดาครับเอาละครับ สมิงดำยกนี้ชิงเดินเข้าหาแล้วทำได้ดีเรื่อยๆ
ของเดิมๆนี่ไม่ใช่มวยเตะขาเจาะยางแบบนี้นะครับวันนี้เห็นขายาวๆนี่มันอดใจไม่ไหวจริงๆพี่น้อย
อ่าเรียกว่ามีสิ่งล่อตาล่อใจเยอะครับสับมาที่ขาซ้ายเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดูว่ายางจะระเบิดหรือเปล่าครับทางด้านโมฮัมหมัดู
โอ้มีแหยงเหมือนกันเลยครับต้องเข้าในเลยครับทางด้านโมฮัมหมัดูอะไรครับ พยายามจะสอดแขนขึ้นมาสมิงดำตั้งไว้ไม่ยอมให้ตีครับ
วงในแต่โมฮัมหมัดูนี่แกจับได้ดีครับแต่จับได้ดีจังหวะแทงต้องมาตามเร็วๆครับยกช้าทำช้าไม่ได้อ้าวแล้วครับเสียบซ้ายยัดเข้าไป
นะครับตีเข้าไปนี่แล้วตีไม่ตีสูงครับตีหน้าขาพอครับทางด้านสมิงดำ โอ้เจาะเข้ามาอีกแล้วครับต้นขาซ้ายของนักชกจากฝรั่งเศส
โอ้นี่แหละครับโดนบ่อยๆนี่ขาเคล็ดได้ง่ายๆเหมือนกันครับ บริเวณนี้เป็นเนื้ออ่อนครับโดนจิ้มบ่อยๆนี่มีอาการเหมือนกันเอาละครับเริ่มจะสะดุ้งครับโมฮัมหมัดู
โอ้ยแทงทั้งพับนอกพับในมันหวาดเสียวเหลือเกินครับ <laughs> ไอ้แทงพับนอกไม่ว่าพี่น้อยถ้าถ้าแทงพับในแล้วมันฉิวเฉียดนะ
<laughs> เรียกว่าก็ระแวงครับโมฮัมหมัดูเอาละครับสีหน้าท่าทางออกมาอาการระแวงเล็กน้อยครับเอาละครับสมิงดำย้ำไว้ที่จุดเดิมจุดน้ำพบมาแล้วครับ
โอ้เอาตีเข้าไปอีกครับมาตามนัดครับ โอ้แกมาตามนัดจริงๆครับพอเห็นอาการแกย้ำเลยครับทางด้านสมิงดำมาแล้วครับแล้วไล่ต่อครับจับใน คล้องได้ง้างตีเข้าไปที่บริเวณต้นขาอีกครั้ง
โอ้
แยกครับแยกตั้งเกมอีกทีครับ
นี่แหละครับระยะประชิดนี่แล้วก็กันลำบากครับแทงแบบนั้นโมฮัมหมัดูก็เรียกว่าอ้าวแล้วครับโดนแล้วโดนอีกเดี๋ยวก็เคล็ดจนได้ครับเข่าขาซ้าย
โอ้ดูง้างตีเข้าไปอีกครับ โอ้อะไรครับนี่เลยครับท่านผู้ชมครับเริ่มจะเดินเครื่องอย่างหนักแล้วนะครับสำหรับทางด้านเจ้าสมิงดำโอ้แต่นี่ครับฟ้องเลยครับ มาดูเหมือนว่าจะฟ้องว่าทางด้านสมิงดำนี่ไปแทงโดนกระจับเขานะครับ
เอาละครับสมิงดำยกไปยกเล่นเกมขึ้นมาครับแทงซ้ายแทงขวาเรียกว่าเลือกแทงตามใจชอบครับ
อย่างที่เรียนเลยครับพอแทงหน้าขานี่มันเสียวครับหมดยกที่สองครับ
TheChampion Muay Thai.
ท่านผู้ชมครับดูบาดแผลของทางด้านโมฮัมหมัดูครับบริเวณหางคิ้วซ้ายแล้วเหมือนว่าแผลจะปริมากขึ้นทำให้ในช่วงท้ายเกมยกที่สองนั้นเลือดของทางด้านโมฮัมหมัดูจากิเต้จากฝรั่งเศสนั้นไหลค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งรูปเกมในช่วงยกที่สองที่ผ่านมาครับเรามาดูกันครับจากภาพช้า ก็พยายามจะเลือกไปที่ต้นขาซ้ายของทางด้านโมฮัมหมัดูครับ ล้วนๆนะท่านผู้ชมครับอาวุธของทางด้านสมิงดำที่ออกไปเนี่ยมีจุดโฟกัสเดียวครับก็คือต้นขาซ้ายทั้งแข้งทั้งเข่าครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับสามนาทีสุดท้ายว่าต่อครับ
เอาละครับจับในทันทีครับสมิงดำแหมเป็นเกมเดิมที่ใช้งานได้ผลในยกที่สองครับ MOHAMADOU ตัวนี้ต้องถือว่างานเข้าครับคิ้วซ้ายก็มีแผลแตกขาซ้ายก็โดนจิ้มบ่อยๆอ้าวโอ้ลูกนี้
โอ้ย มาท่านผู้ชมครับเอาละครับ โอ้โห จังหวะถูกเหลี่ยมครับ มา เดี๋ยวตอนนี้ต้องเบรกก่อนครับท่านผู้ชมตามกฎกติกาเราตอนนี้ของแม็กซ์มวยไทยเราใช้
ต้อง
วี เอ อาร์ ในการตัดสินนะท่านผู้ชมครับณตอนนี้กรรมการหยุดนับนะฮะได้รับสัญญาณมาจากประธานเทคนิคนะครับ
ขอดูภาพช้าครับ
ต้องดูภาพช้าก่อนครับ เพื่อที่จะพิจารณาให้ตรงและก็ให้แม่นยำที่สุดนะครับให้มีข้อผิดพลาดน้อยที่สุดว่าการล้มลงไปก่อนที่จะถูกเตะของทางด้านMOHAMADOUเนี่ยอวัยวะถึงพื้นหรือยังโอ้โห มุมมองนี้อาจจะดูยากครับท่านผู้ชมครับ
เรามีหลายมุมกล้องครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูครับต้องดูชัดๆและให้กรรมการพิจารณาครับณตอนนี้อยู่ในช่วงที่ ทั้งประธานเทคนิคแล้วก็กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีเนี่ยดูภาพช้าครับ โอ้ต้องบอกว่าก้ำกึ่งมากนะฮะ
รอฟังการตัดสินครับเราให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายแล้วครับ
โอ้ เอาละครับมา ต้องนับครับเพราะเมื่อสักครู่นี้กรรมการพิจารณาแล้วนะครับว่ายังไม่ถึงพื้นครับที่โดนเข้าไปเอาละครับก็นี่แหละครับท่านผู้ชมอธิบายอย่างนี้ว่าต้องให้แม่นยำที่สุดแล้วถูกย้ำด้วยศอกอีกทีเสียไปหนึ่งนับด้วยนะครับทางด้านMOHAMADOU
เอาละครับยกนี้สมิงดำก็ยังเล่นเกมครับได้มาหนึ่งนับจับในทันทีกรรมการแยกออกมาครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับในการนำเทคโนโลยีมาประกอบในการตัดสินของมวยไทยเพื่อความแม่นยำและถูกต้องที่สุดก็นี่แหละครับนำมาใช้แล้วนะครับก็เห็นกันแล้วนะครับว่า กรรมการ ชี้ขาดแล้วนะครับนับไปด้วยหนึ่งนับนะครับทางด้านMOHAMADOU
ครับผม เรียกว่าทุกอย่างชัดเจนคุณดิเจงครับ เอาละครับMOHAMADOUตอนนี้นะถือว่าก็แบกความกดดันไว้พอสมควรครับ
โอ้แล้วเหมือนโดนศอกให้เมาด้วยนะแต่ว่าดูเหมือนว่าจะฟื้นแล้วนะครับทางด้านMOHAMADOU เอาละครับ อ่าครับขันเหลือเกินครับทางด้านนักชกจากฝรั่งเศสครับนาทีนี้แล้วเดินหน้าไม่หยุดซะด้วยครับ
ครับสมิงดำเดินหน้าลุยต่อครับไล่จี้ไปที่มุมกลางMOHAMADOUก็สู้พลางถอยพลางครับยังตั้งลำไม่ได้
เอาละครับพยายามจะทิ่มหมัดแล้วฟันศอกครับจับในทีตีด้วยเข่าซ้ายโอ้โหเพชรฆาตเลือดเย็นจริงๆครับทางด้านสมิงดำ
เอาละครับ
บุกยับเลยครับ
สมิงดำยังไม่พอใจผลงานครับเดินหน้าจี้ต่อ จับในอีกครั้งครับสมิงดำกดลงมาเด้งเข่าขวาเข้าไป
ครับพยายามจะยกด้วยซ้ายครับ สมิงดำก็ผ่อนไม่ได้นะครับอย่าให้คู่ต่อสู้นั้นได้แกฟื้นครับครับงัดด้วยศอกขวากดในมาลากมางัดอีกทีครับซ้ำเลยครับ
นี่นะครับ มวยไทยนี่มีอันตรายทุกฝีก้าวครับทุกอย่างยังเป็นไปได้ครับสมิงดำอ่าครับมามุมฮาดูพยายามทัดศอกขวามา
ไล่เข้ามาซ้ายของทางด้านสมิงดำแล้วดึงได้ครับต่างฝ่ายต่างโดนกันถักถากครับแล้วพยายามจะกระโดดสับด้วยศอกครับ โอ้แกกะฤาษีบทยาเลยหรือเปล่าครับทางด้านสมิงดำเล่นท่ายากครับ
ต้องเรียกว่า ทำอะไรก็ดูดีไปหมดตอนนี้สมิงดำครับ ส่วน MOHAMADOU ก็ยังมีความหวังครับจะพลิกเกมให้ได้อ่ารับเตะขวาเข้ามาจังหวะยังไม่ได้ครับ
ยังไม่ลงตัวครับทางด้านสมิงดำ รวมไปถึงทางด้านMOHAMADOUครับไล่เข้ามา ต้องเอาคืนให้ได้นะแล้วเวลาเหลือน้อยเต็มทีแล้วครับ
นี่นะครับความคิดกับอาวุธเนี่ยต้องมาพร้อมกันครับตอนนี้เวลาเหลือน้อยลงไปตลอดอ่าเตะขวาก็ยังไม่ได้ครับดึงตัวหลบได้สำหรับสมิงดำ
นี่นะครับมาผ่อนเกมครับในช่วงท้ายเกมครับสำหรับสมิงดำ MOHAMADOUไล่ขยับเข้ามากระแทกด้วยซ้ายแล้วยังไงง้างโดนแข้งหน้าเลยครับ นี่ช้าลงไปก็ทางด้านMOHAMADOUแล้วครบสามยกเรียบร้อยครับ โอ้ นี่ท่านผู้ชมก็ขอโทษขอโพยกันนะแล้วเลือดด้วยครับสำหรับทางด้านMOHAMADOUก็ นี่นะครับต้องอธิบายให้ท่านผู้ชมย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับในการตัดสินหากมีสถานการณ์ที่ค่อนข้างก้ำกึ่งในการตัดสินนะฮะเรามี วี เอ อาร์ หรือว่าเทคโนโลยีในการตัดสินนำมาช่วยในการตัดสินของทีมงานและก็ของคณะกรรมการของ แม็กซ์มวยไทยดูครับจากภาพช้าเนี่ยณตอนแรกเนี่ยอาจจะดูไม่ชัดเจนครับ แต่ว่า ได้ วี เอ อาร์ ในการตัดสินหรือว่าภาพช้าที่นำมาฉายซ้ำและให้ทางด้านทีมงานกรรมการในการตัดสินเพื่อความถูกต้องและแม่นยำที่สุดครับเอาละครับตอนนี้ไปฟังคำตัดสินบนเวทีครับ
เอาละครับ ก่อนจะไปฟังผลการตัดสินเราไปลุ้นรางวัลกันดีกว่า It's time for Fighter Prize.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No prize Max มวยไทย Facebook Page Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner สมิงดำ ฟิล์มกรองแสง Extra Cool.